สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะ พบกับ 2JJ Channel นะครับ มาชมรถบดลงจากหางโลเบตนะฮะ ซาไกครับซาไก20 ตันนะฮะ
เช็คของเหรอ
เช็คของเนี่ยน้อง สแกนเนียนะฮะ หางโรเบต3 เพลานะครับ จะเป็นล้อยางนะฮะ ฝนตกนะครับวันนี้ บรรยากาศยามฝนตก หน้างานนิ่งนะฮะ ไม่มีใครทำอะไรวันนี้นะ หน้างานเปียกแฉะ เละเทะ ล้อยางซาไกนะครับ รถบดสั่นสะเทือนล้อเหล็กนะ ซาไก20 ตันนะครับ ไอวิทยาเช็คของนะ ขนรถกลับมาหมดแล้วครับเครื่องจักรจะมารวมกันอยู่สายนี้หมดนะ จะเห็นว่าเครื่องจักร ขนกลับมาหมดแล้วนะ ทยอยขนกลับมา เหลือแมคโคร2 คันแล้วก็ รถเกรด1 คันนะครับ เราจะพามารับชม บรรยากาศในกองสต็อกนะฮะ กองสต็อกที่เอารถกลับมาแล้วนะครับ นี่นะท่านผู้ชมฮะ ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ ทยอยเอารถกลับมาหมดแล้ว ไปคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ